อันนี้เป็นวิธีการถอดยางนะครับผม ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็ทำการบีบ ขอบยางให้มันเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำการเอาขึ้นตัวจับข้างบนนะครับผม พอช่างบีบเสร็จแล้วนะครับ ช่างก็จะเอามายึดกับตัวล็อกตัวนี้นะครับผม แล้วแต่นะครับจะจับได้ทั้งสองแบบนะครับจะเลือกจับแบบข้างในหรือข้างนอกก็ได้นะครับผม พอล็อกเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนที่2เสร็จแล้วมาขั้นตอนที่3ก็ทำการ ตั้งเครื่องนะครับผม เครื่องตัวนี้นะครับผม แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ จะตั้งใกล้ชิดแค่ไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดของใครมันนะครับ ความถนัดของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นความถนัดของเขานะครับผม โดยช่าง สั่งตรงมาจากประเทศมอญนะครับผม นี่นะครับผม บ่าวมอญนะครับผม
บาวมอนบาวมอน ทำง่ายๆครับ
เขาบอกว่าทำง่ายๆนะครับผม นี่นะครับ เทคนิคที่3เขาก็งัดยางขึ้นมานะครับผมยางมันจะมี2ล็อกนะครับผม อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม เขาก็ทำการเหยียบให้อันนี้มันขึ้นไปนะครับ แล้วก็ยกยางออกมาได้เลยนะครับผมยางเส้นนี้มันเป็น อะไรมาเหรอครับผม มันแตกนะครับผมดูนะครับผม ดูยางนะครับ ดูจากข้างนอก มันแบนมาก็จริงนะครับผม แต่ว่าเรา ไม่สามารถที่จะรู้ยางข้างในได้นะครับผมต้องทำการแกะออกมาก่อนนะครับ เพราะว่า ตัวข้างในมันอาจจะบดเป็นผุยผงมาแบบนี้ก็ได้นะครับผม อย่าเพิ่งไปตัดสินว่ายางมันสภาพดีหรือไม่ดีนะครับผมต้องถอดออกมาดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดไม่ถอดออกมาดูเราจะไม่เห็นได้เลยนะครับ ว่าข้างในมัน บดเป็นผุยผงแบบนี้แล้วนะครับผม ดูข้างในนั้นรอยบดมา ถ้าเกิดเราพยายามฝืนใส่ไปนะครับผม มันอาจจะทำให้ยางของเราบวมแล้วก็ระเบิดกลางทางได้นะครับผม อาจจะทำให้รถของท่านเสียหายนะครับผม เพราะฉะนั้น ท่านก็ เปลี่ยนยางไปเถอะนะครับผมเส้นหนึ่ง มัน ก็สามารถเซฟรถของท่านได้นะครับผมถ้าเกิดท่านไม่เปลี่ยนฝืนขับไปนะอาจจะทำให้รถของท่านเกิดยางระเบิด แล้วก็รถพลิกคว่ำตายนะครับผมจากที่ท่านจะเสียเงินแค่หลักพันนะครับ ท่านอาจจะได้เสียหลักแสนหลักล้านนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้นะครับผมสำหรับท่านใดที่ประหยัดตังค์หลักพันนะครับ เพื่อที่จะไปเสียหลักล้านนะครับผม ฝากไว้นะครับผม อย่าไปเสียดายเงินนะครับ แค่หลักพันนะครับผม เปลี่ยนไปเลยนะครับผม
ด้วยครับอย่าเสียดายเงินแจกด้วย
เขาบอกว่าไปแจกให้เขาด้วยอย่าเสียดายเงินเขาบอก
แจก
เนี่ยผมพอเขาถอดเสร็จแล้วเขาจะเอาไปไหนนะครับผม เขาจะไปไหนอ่ะ
บางทีเราเอาไปสร้างใหม่แล้วก็ไปขายใหม่
เขาบอกว่าเขาจะเอาไปขายใหม่นะครับผม เนี่ยครับรอยบดมันนะครับ ผงมันเป็นผงโกโก้นะเราสามารถเอาไปใส่ไอ แก้วน้ำแล้วก็กินได้นะ อร่อย
ผมรู้แล้วทำไมคลิปผมไม่ดัง มันมีพวกไร้สาระแบบนี้ไง ไม่จริงจังไง
นี่แหละคือจริงจังแล้วนี่แหละคุณไม่รู้หรอกเนี่ย
ผมรู้แล้ว ใช่ไหมจ๊ะ เมื่อกี้
ตอนนี้เขาก็ทำการได้ยางใหม่มาแล้วนะครับผม ก่อนจะใส่นะครับผมก็เขาก็จะทำการทาเนยก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ขอบมันลื่นนะครับผม เวลาใส่กับแม็กมันจะได้ไม่ดึงมากนะครับ
เดินหลอบครับเดินหลอบ
อันนี้เป็น Dunlop EC 300บวกนะครับผม
อันนี้ซื้อเลย 3,500 ครับ
หลอกเขาหรือเปล่าไต
ก็อย่าไปพูดดิ
<laughs> นี่ครับผม นายสั่งตรงมาจากต่างประเทศนะครับผม จุด mark นะครับผมต้องพยายามให้มันตรงกับจุดลมนะครับ นิดนึงนะครับผม โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับผมถ้าเกิดชอบสามารถกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube บ่าวไมชาเนลได้นะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผม พยายามกด Subscribe ไว้นะครับผม ถ้าเกิดไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะครับผม
นี่ครับปอกตะไคร้ปอกตะไคร้ปอก
นั่นผิดพลาดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามา
ใบมะกรูดได้
พูดคุยโต้เถียงกันได้นะครับผม
ปอกตะไคร้ปอกใบมะกรูดได้นะครับเพื่อที่เอาไว้ต้มยำ
สับตะไคร้รอเลยใช่ไหมจ๊ะ
ได้สับตะไคร้รอ
สับตะไคร้ มะกรูดกับตะไคร้รอใช่ไหม
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ